แล้วเสร็จแล้ววันต่อมาหลังจากเสร็จงานแล้วนะวันต่อมาบอสฝันบอสฝันว่าที่ตรงบ้านนั้นแหละทุกคนแต่ไม่ใช่บ้านที่กำลังสร้างกลับกลายเป็นเหมือนบ้านถ้ำอ่ะบ้านที่เป็น เป็นภูเขาแล้วเป็นเป็น เป็นบ้านสมัยโบราณน่ะทุกคนเป็นเหมือนราชวังสมัยโบราณน่ะเป็นราชวังหินน่ะอันนี้ที่พี่อูเล่าให้ฟังเนาะพรเหมือนราชวังหินน่ะที่เป็นเหมือนก่อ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 ขึ้นมาน่ะแล้วมีพวกเราอ่ะแล้วก็เราเราพวกเราใส่ชุดขาวสมัยก่อนน่ะที่เป็นจงกระเบนใส่ชุดพราหมณ์อ่ะ พากันมาไหว้บวงสรวงสวดอะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลยแสงธงแสงเทียนเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วแบบคือในที่เราเลยนะพรแต่ไม่ใช่บ้านที่เรากำลังจะสร้างนะเป็นบ้านหินน่ะเป็นแบบหินก่อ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 ทับกันเหมือนเหมือนสมัยโบราณน่ะพรแล้วแล้วมีพวกเรานี่แหละใส่จงกระเบนสีขาวใส่สบายสีขาวแล้วก็แบบถือเทียนถืออะไรแบบมาไหว้กันเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่บ้านไม่ใช่ลักษณะนี้เป็นบ้านโบราณทุกคนนี่ก็ขนลุกแล้วหนึ่งอ่ะเราก็สาธุสาธุสาธุไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอยู่ๆครูถึงอยากทำบวงสรวงที่นี่แล้วเสร็จปุ๊บพอวันต่อมาอีกวันหนึ่งอันนี้บอสฝันไปแล้วเนาะ วันต่อมาทุกคน ครูอะ แบบปกติเวลาใครเล่าความฝันก็จะไม่ได้มโนต่ออะไรหรอกนะ เอาไปฝันต่อค่ะทุกคนเอาไปฝันต่อบอสนะคะ ฝันว่า ทุกคน แบบเหมือนฝันต่อบอสนะคะฝันว่าที่ตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นที่ที่แบบว่า เหมือนเหมือนเหมือนเรามีพิธีการอะไรสักอย่างอะทุกคนเหมือนการทำเอ่ออะไรสักอย่างที่สวยงามมากอะไรแบบประมาณนี้ค่ะก็เหมือนแบบอ่ะ ครูก็ไม่อยากเล่าของครูเยอะเพราะมันจะเป็นการว่าเฮ้ยไปฟังบอสแล้วเหมือนเอามโนต่ออะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าฝันดีแล้วกันก็เล่าให้บอสฟังนะคะว่า บอสไม่ธรรมดาแน่นอนทุกคนเชื่อไหมว่าตั้งแต่ครูซื้อที่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วเอามาสร้างคุณเชื่อไหมว่าทรัพย์เราอะเพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูนไม่มีหยุดเลย เราทำอะไรทรัพย์เราก็พูนเราจะทำกิจการอะไรเราจะลงทุนอะไรเราซื้อหุ้นสมมติเนาะ ซื้อหุ้นห้าตัวขึ้นหมดห้าตัวทุกคน เราซื้อหุ้นเราเล่นหุ้นไทยเนาะอ่าเราหุ้นเล่นเล่นหุ้นไทยเล่น forex อะไรอย่างเงี้ยเลยเราไม่ได้เล่นหุ้นแบบว่าที่มีข่าวนะเออเราเล่นหุ้น forex หุ้นไทยของเราอย่างเงี้ยค่ะเทรดเองอะไรเงี้ย ทุกคนเชื่อไหมเทรดหุ้นตัวไหนซื้อหุ้นตัวไหนขึ้นหมดค่ะแล้วไม่ใช่ขึ้นน้อยๆขึ้นก้าวกระโดดขึ้นแบบขึ้นให้เราขายทันน่ะขึ้นแบบสูงมากสูงมากสูงมากจนเราขายได้แบบเนี้ยอย่าว่าแต่หุ้นเลยทองทุกคน ทองอ่ะเราซื้อแป๊บเดียวเราได้เป็นแบบหลักหลักสองร้อยสามร้อยอ่ะแป๊บเดียวนะเราซื้อทองสมมุติเนาะเราซื้อทองแบบร้อยสองร้อยสามร้อยบาทอย่างเงี้ยค่ะทุกคนผ่านมาไม่นานไม่ถึงเดือนเราได้เป็นร้อยร้อยอ่ะทุกคนลองนึกภาพนะได้เป็นร้อยร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ หลายๆอย่างอะค่ะที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเลยมันเป็นเรื่องที่วันหนึ่งที่ที่จิตเราเชื่อมากพอวันหนึ่งที่เราเดินถูกทางวันหนึ่งครูไม่ได้ให้ทุกคนงมงาย เพราะว่าครูเน้นให้ทุกคนสวดมนต์นั่งสมาธิ แต่การเชื่อแบบนี้เป็นการบูชาค่ะเป็นการที่นอบน้อมบูชาสักการะนะคะอย่างเช่นครูเชื่อเรื่องพญานาคเชื่อเรื่องแม่นางกวักอย่างเงี้ยค่ะเชื่อเรื่องเทพต่างๆท้าวเวสสุวรรณเราสบายใจเราเชื่อเทพเทพท้าวเวสสุวรรณเวลาเราเดินทางไปไหนเรารู้เลยว่าเราตลอดปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเราเชื่อแม่นางกวักเราไปไหนเราเราเราไหว้ส่งบุญให้แม่นางกวักเพราะเราเชื่อว่าเราอยู่ที่ไหนเงินก็เข้า อ่ะเรากราบไหว้พญานาคปู่พญานาคทุกทุกทุกตระกูลเรารู้เลยทุกคนเราไปที่ไหนปู่พญานาคก็จะเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ให้เราอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอะไรที่แบบอะไรดีๆท่านก็จะเรียกมาหาเราคนดีๆสังคมดีๆอะไรแบบเนี้ยท่านก็จะเรียกมาให้เราหรือเราไปที่ไหนเราก็ไปกราบไหว้เคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่ที่นั่นของจังหวัดนั้นๆท่านก็เมตตาเหมือนว่าเออมันรู้ภาษาเนาะไอเด็กพวกนี้เออมันมามันก็ยังรู้จักมากราบมาไหว้มาบอกเนาะอ่ามันก็ให้พรมันสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ครูคิดเองนี่แหละค่ะทุกคนเป็นสิ่งที่ ครูไม่ได้ให้ทุกคนงมงายแต่ครูกำลังให้ทุกคนเชื่อไปในทางที่ดีและที่ถูกที่ต้องถ้าวันนี้เราเชื่อแล้วพลังความเชื่อมันสะท้อนกลับมาหาเราให้เราเป็นคนโชคดีแล้วคุณจะเลือกไม่เชื่อก็เรื่องของคุณเลยนะคะแต่สำหรับครูกับบอสครูเลือกเชื่อค่ะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ดีสิ่งสิ่งนั้นหรือสิ่งที่ครูทำเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะทุกคนค่ะ การที่เราเชื่อในสิ่งที่ดี ฟังสิ่งที่ดี เข้าหาคนที่ดี มีสังคมที่ดี จะเป็นเรื่องที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีวันนี้ใครก็อยากได้เงินค่ะทำธุรกิจไม่มีใครไม่อยากได้เงินแต่ถ้าสังคมมันไม่ดีเงินมันร้อนคุณจะเสียเงินกลับคืนหมดแต่ถ้าวันหนึ่งที่คุณอยากทำธุรกิจในสังคมที่ดีสังคมที่ดีจะพาคุณนะคะก้าวสู่สิ่งที่ดีคุณจะอุ่นใจ